นั่นไงล่ะ ค่อยๆครับค่อยๆ แล้วก็ผมไปตี จ๊ะเอ๋
โอเคครับ สวัสดีกลับมากับ KongDoIT นะครับใน กล้องดูอิดนะครับ
เอาละครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Dead by Daylight ครับ โดยผมจะเล่นเป็น The Wraith ซึ่ง perk เนี่ย หรือ add-on ที่จะเอาไปเนี่ย ผมจะเอามาเน้นปั่นนะ เน้นปั่นหัวเซอร์นะ ไม่ใช่ปั่นเครื่องปั่นไฟแหละ <laughs> ก็อย่างแรกเลยที่ผมจะเอาไปก็คือนี่เลย เสียงเรียกของพยาบาล แต่ด้วยความที่ perk มันยังเป็นแบบขั้นหนึ่งอยู่ทั้ง3 perk เลยนะ ก็เลยอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แม่สีต้องบอกว่าไงอ่ะ มันก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่า perk มันขั้น2หรือขั้น3หรือถ้าเกิดขั้นมันสูงกว่านี้คือ มันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ไง ก็ เสียงเรียกของพยาบาลเนี่ย จะทำให้เราสามารถอ่านออร่าของเซอร์ที่กำลังรักษาหรือถูกรักษาได้ภายในระยะ 20 เมตร ซึ่งผมจะเอาไป combo กับนี่เลย add-on นักรบตาบอดสีขาว add-on เนี่ย ถ้าเรา คลาย phase มาแล้วโจมตีทันทีเนี่ย เซอร์คนนั้นน่ะจะติดสถานะเวอร์วะและเลือดท่วม อารมณ์เหมือน perk หัวหมูนั่นเองครับ แต่ผมเอามาเป็นในนี้แทน มาต่อไปก็ add-on แดงลูกตุ้มหงอนไก่เป็น add-on ที่ทำให้เราตอนเคาะกระดิ่งไม่ว่าจะเป็น ตอนคลายล็อกไม่ใช่คลายล็อกดิคลาย phase หรือตอนเข้า phase อะ จะทำให้เสียงกระดิ่งมันเงียบไปเลย แน่นอนแหละ ถ้าเกิดว่าเซอร์เอา item มาเยอะๆ ผมก็จะเอานี่เลย ตีของตกมรณกรรมของแฟรงคลิน ซึ่งเมื่อเราตีของตกไปแล้วเนี่ย และหากเซอร์ไม่เก็บ item นั้นขึ้นมาเนี่ย item นั้นจะเสียชาร์จทั้งหมด ไปในเวลา150 วิ ง่ายคือถ้าเกิดของมันตกแล้วอะของมันก็ค่อยๆไหลก็คือค่อยๆชาร์จค่อยๆไหลไปเรื่อยๆไง ต่อไปก็ด้วยความที่เป็นตัวเดินตีนะ เอาพละกำลังอำมหิตไปก็คือ ทำลายแท่นไม้ ที่ทำลายได้ทำลายแท่นไม้กำแพงที่ทำลายได้แล้วก็เครื่องปั่นไฟ เร็วขึ้น 20% แล้วก็ตัวเดินตีครับนี่ Save the best for last เลย ก็คือทุกครั้งที่ตีเหยื่อเนี่ยเราก็จะได้มา1 stack ซึ่งทำให้เราเช็ดเลือดไวขึ้นแต่ perk เนี่ยเราต้องห้ามตีเหยื่อนะไม่อย่างนั้นเราจะเสียโทเค็นไปซึ่งอยู่ในขั้นหนึ่งอะถ้าเกิดผมเผลอไปตีเหยื่อเนี่ยผมจะเสียไป4โทเค็นเลยนะ และแน่นอนแหละ เอาด่านนี้ไป นี่บัตรประจำตัวทดลอง บัตรประจำตัวห้องทดลองแห่งชาติเมืองฮอว์กินครับ ก็ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเอาไปอ่ะก็ต่อเมื่อเล่นไมเคิลขั้นหนึ่งไงแต่ผมจะลองเอานี้ไปดูอยากลองดูว่ามัน work ไหมมันเข้าท่าไหมปา ลุยเลยแล้วกัน โอเคครับอยู่กับด่านนี้นะครับแต่เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งคือตอนรอห้องเนี่ย ผมไม่เห็นเซอร์เอา item มาเลยนะ ไม่มีสักคนอ่ะผมก็เลยเอาเปลี่ยนเป็นอุ้งมือมังกรแทน อันแน่ นี่1โทเค็นแล้ว ไม่รีบครับตอนนี้ เน้นปั่น หัวเซอร์นะ สักพักหนึ่งบอกไม่รีบเครื่องตึ้งตึ้งตึ้งมา หาไม่ออกอีกกู อันแน่ อะไร แขวนเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนแรกบอกไม่รีบไงแต่เปลี่ยนใจแล้วกลัวไม่ทัน บ้านเรานี่เน้นปั่นไฟไวด้วย โอ้โหไอ้นี่ อะไร โอ้อะไรกันครับเนี่ย อะไรของคุณครับเนี่ย คุณอดัม และมีอดัม2คนด้วยนะ มาผมแกล้งทำเป็นหาคนอื่นก่อน โอเคครับเขาช่วยกันแล้ว เดี๋ยวคอยดูนะครับผลของ perk ที่ผมเอามาเนี่ย อ่ะเฮ้ย What ฮิวกันไวจังอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ผมว่าไอ้นี่มัน toxic นะจริงๆ เพื่อนตามหลังมาเนี่ยนะแต่มึงพับไม้ใส่เพื่อน โอเค จะมาทำคอนเทนต์ปั่นเจอ toxic เฉย อะไรวะเนี่ย toxic หรืออะไรกันแน่วะเนี่ย เรียบร้อย กระทืบก่อน มากระทืบเครื่องไว้ก่อน ใครมาเหยียบมารู้เรื่องเลยอะรู้เรื่องเลยอะ แต่ทา30 วินะ แถม cooldown อย่างนานด้วย ปล่อยไว้ก่อน เฮ้ยมันแป๊บเดียวมากเลยนะแป๊บเดียวคือฮิวเต็มแล้วอะ อะไรวะงง พับมาอีก ผมว่าอาจารย์คนนี้มันแปลกๆอะ ต้องดูก่อนว่ามี perk อะไรฮิวไปขนาดนี้เปล่า ชัดเจนแล้วล่ะครับโป ตามเมื่อกี้เจอโปรนะครับแถมเสียไอ้นี่ไปฟรีด้วยไอ้ ออฟฟิงด่าน ห้องทดลองเนี่ย แต่ก็มีคนเอาด่านอันนี้มาก็ เจ้ากันไปแล้วกันไม่เจ้าไม่ได้หรอกจริงๆอะเจอโปรด้วยหมดหนุกเลย ครั้งที่ผมเอาตีของตกมาแล้วเพราะว่าอีกฝ่ายเอาไอเทมมา3คน มา เจอไหม ตีเลยนะเว้ย ปั่นไม่เลิกอะปั่นไม่เลิกกับเราอะ โดนปลาย นี่ ปลายไม้มัน ช็อตเมื่อกี้นึกว่าจะว่าวแล้วซะอีก โอเคลืมไปว่าไม่มีบาร์บีคิว กระทืบ ตรงนี้ ทั้งที่เป็นเครื่องเดียวกัน อะไรครับเนี่ย แน่ออกไปเลยออกไปเลย ลีออนเหรอโอเคเราจะไม่ลีออนยอมเป็นเหยื่อเรา คงจะไม่เจอฮิวไวนะ เฮ้ย นั่นไงล่ะ ค่อยๆครับค่อยๆ แล้วก็ผมไปตีนี่แน่ เฮ้ย อย่างเกรียน พลาดเอง มา คืบก่อน เฮ้ยเป็นไงล่ะ จ๊ะเอ๋ นี่ไง เกลียนนะเนี่ยคือมาเน้นเกลียนอะ แต่เก็บสีได้ก็ดี แถมกล่องยาตกด้วย แหมหันหลังเลยนะ ถอยหลังเลยนะเรา นี่นะง้างสุดขีด นี่ มันมีไม้ใช่ไหม เฮ้ยอะไร แต่ว่า เฮ้ยปิงปิง อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้กาก อันแน่ฮิวอย่างนั้นเหรอ ปล่อยก่อน ไม่ได้แล้ว เอาเฮ้ยไม่ดึงหลังไม่ดึงหลังเฉย เรียบร้อยจับดึงหลังเลยแล้วกัน เจอโปรตามเมื่อกี้ไปอารมณ์เล่นหายไปเลยอะ เฮ้ย ตัวแรกหาเครื่องก่ โอ้รู้ทันนี่หว่านี่ อ่ะเสียตีแจกเหมือนกัน มา เราหาต่อ บอกเลย ฮิวรัวๆของก็ตกรัวๆ อันแน่ อะไรลีออน เอ้าเฮ้ยติดเฉย เพื่อนก่อน เริ่มโลกละเริ่มโลกละ แทงหลังใช่ไหม มาแนวเนี้ยแทงหลัง เอา โอ้เดี๋ยววันนี้ก็โลกเดี๋ยวว่าแต่นี่โลกตรงนี้ก็โลกเหมือนกัน หนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่งเครื่องละ พอต่อ โดดออกมาใช่ไหมโดดออกมาแล้วใช่ไหมโอเค มา8โทเค็นละ เครื่องไม่มีใครปั่น โอเคไม่มีใครปั่น ตรงนั้นแหละ ไม่รู้จะเจอเปล่า ฮันแน่ นี่แน่ นี่แน่ อยากชอบเลย โคตรเหวออะเป็นผมผมว่าเหวอนะจริงๆเลยอย่างเงี้ย เก็บสีเน้นไหมไม่รู้รู้แค่ว่าปั่นสนุกมาก ฮันแน่ โดดมาใช่ไหม กลับไปฮุกก่อน
A few moments later.
ไม้ไปเลย ไม่ถึง ข้างหลังน่าจะหมดละ อะไรวะใครเดินมาวะ โอเค เริ่มมั่วแล้วเริ่มมั่วแล้วตอนนี้ เอาให้ตายเลยกัน นี่แน่ ไหนวะ แน่ อันแน่ แน่ปั่นใช่มาช่วยใช่ไหม เอาเฮ้ย กลายเป็นตีเฉย โอเค ทำแน่ สวัสดีเดอะไว้ มีพลาดเอง Die Hard ไปแล้ว Die Hard ไปแล้ว ความจริงถ้าเกิดเป็นขั้น3เนี่ยไอ้นั้น calling อ่ะมันจะดีมากเลยนะแต่ผมเอาไปเล่นให้แบบเป็นไอ้นี่ คอนเทนต์ แล้วก็รอด2แต่ก็แขวนได้10 ครั้งเลยนะ เยอะอยู่นะจริง นี่ โอเคครับก็ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ เอาละครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ